สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ วันหวยออก 2568 นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนป่าคณาบิดรมารดาสร้างนะครับ กับคุณพ่อสมรกาแดงนะครับ เป็นไงคุณพ่อวันนี้ ถูกหวยไหม
ไม่ถูกที่70ออก 0 07ออก06มันจะถูกได้ยังไง
ปลูกต้นไม้ดีกว่าเนาะยังไงก็ได้เนาะ
นี่ปุ๋ย
ได้อากาศ
ปุ๋ยคอกนะ
ใส่ปุ๋ยคอก เดือนนี้เป็นไงครับ รู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นยังไงต้นไม้
เนี่ยโอ้ชุ่มชื่นดีต้นไม้ดูสิ
ชุ่มชื้นดีนะครับ ต้นไม้ เขียวชอุ่มเลยนะครับ ต้นไม้เจอฝนไป เดือนเมษาใน3 ครั้ง
6 ปี 5 ปีหรือ6 ปี
6 ปีครับ
6 ปีเนี่ย
แล้วก็เจอปุ๋ยนะครับ พ่อใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ ที่เง่ามันนะครับ เอาพาเยี่ยมชมหน่อยครับ พาเยี่ยมชมคันปลูกต้นไม้นะครับ นี่คุณพ่อดูแลนะครับเนี่ย ดูแลมา 5-6 ปีแล้วครับสวนนี้ อีกสวนหนึ่งก็7 ปี แต่สวนนี้6 ปีแล้ว เมื่อปี 2562 นะครับ ก็จะมีคันนี้ก็จะมีพยุงเวียดนาม พยุงไทยแล้วก็โคโคโบโลนะครับพยุงอเมริกา ไหนคุณพ่อพาไปดู เมล็ดโคโคโบโลหน่อยครับ ฝักโคโคโบโลตรงไหนครับ เมื่อเมษาเม็ดโคโคโบโลเล็กๆนะครับ พอเรา ผ่านมา 15 วันเรามาดู10 เอ้ย 19 วัน ผ่านมา 19 วัน 20 วันมาดูนะครับ มาดูว่าเม็ดมันจะโตไหมโอ้นี่ไงครับ
เนี่ย
โอ้
โอ้
เม็ดโตแล้วครับเดี๋ยวมันจะซูมให้ดูนะครับ มองเห็นหรือเปล่า
มองเห็น
นั่นนะครับ เม็ดเหมือนเม็ดกระถินนะครับ นะครับ เนี่ยครับเม็ดเหมือนเม็ดกระถินนะครับ อีกประมาณ 6-7 เดือน 8 เดือนก็น่าจะเก็บได้นะครับ
ต้นชิงชันสวยไหม
นี่ไปซื้อมาเขาบอกว่าชิงชัน
ชิงชัน
แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็น กระพี้นางนวล
กะทินางนวล
ครับดูๆไปแล้ว ต้นสวยตรงเปานะครับ โตดีนะครับ ต้นอะไรก็ถือว่าดีหมดแหละครับ
ไปดูนะไปดูว่าไปดูไทย
พยุงไทยครับพยุงไทย
พยุงไทย
พยุงไทย โหได้ร่มมากเลยครับปีนี้ สวยงามนะครับ ได้ร่มได้เงานะครับช่วงขณะนี้ก็เป็น เวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ บ่าย 4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็น จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ แดดร่มลมตกบรรยากาศดี ที่อื่นร้อนนะครับ แต่ภายในสวนนี่ไม่ค่อยร้อน
อากาศเย็นดีครับลมลื่น พยุงไทย นี่ก็พยุงไทย
พยุงไทย
ได้ขี้โคลนนะครับขี้วัว
ขี้วัวปุ๋ยคอกวัวนะครับ ปุ๋ยคอกวัว
ปุ๋ยคอก
เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ต้น ลำต้นดี
การปลูกก็จะลำบากช่วง 1-3 ปีแรกนะครับ
2 ปี
พอปีที่4ที่5ที่6นี่ก็เริ่มสบายแล้วแล้วก็จะมีทำหน้าที่แค่ ลิเล็มกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งมันให้มันสวยงามนะครับ นี่ต้นอะไรคุณพ่อครับ
อันนี้เรียก
ประดูนะครับประ
ประดูนา
ดูนานะครับ สวยทีเดียวนะครับประดูนานี่ เส้นนี้ปลูกในคันคูที่เป็นดินเหนียวครับแข็งมากแต่ประดูชอบครับโตได้แทงรากได้เร็วโตได้เร็วนะครับ
นาโตวันนี้มาดู แก้ข้ามโมง
มะค่าแต้มง มะค่าแต้โหลนครับผม
ครับได้เลย สวยจังเลย
มะค่าแต้โหลนนะครับ
นี่ดูข้าแต้
ตัวนี้ก็สูงประมาณ
มันมีอยู่ 3-4 ต้นนะ
4-5 เมตรแล้วนะฮะ
มีอยู่3-4 ต้น
เนื้อไม้แกร่งน่าดู
ไว้เลย
นี่ต้นอะไรครับ
บ้านประดูนาครับ
ประดูนานะครับเดี๋ยวดูต้นประดูนา
ประมาณ4 ปี
4 ปีนะครับต้นสูงประมาณ5 เมตรได้นะครับ โตเร็วมากเลยนะครับ เหมาะกับดินเหนียวนะครับ
อยู่เหนียว
ดินเหนียวแข็งๆเนี่ยประดู่สู้ได้ดีมาก ฝากไว้นะครับ
ไม่ตายเลยไม่ตาย
พ่อแม่พี่น้องชาว รักต้นไม้ใครที่ มีพื้นที่ดินเหนียวนะครับดินเหนียวน้ำขัง นะครับดินเหนียวแข็งนะครับ
วันนี้มาดูหมากนี้
ให้ปลูกประดู่นะครับ
มาดูหมากแล้วก็เต้
อันนี้ซิลิโคเต้นะคุณพ่อบอกว่า 2 ปีออกลูกแล้วนะครับ
ลูกอ่ะ ออกปีออกลูก
2 ปีออกลูกต้นนี้ก็ประมาณ20 ลูกได้นะครับ อีกสัก อาทิตย์2 อาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วครับลูกกินได้นะครับหวานเฟื่อนขมนิดหน่อยครับกินได้แต่ไม่อร่อยครับผม อันนี้พยุงนะครับพยุง
พยุงไทยนี่แหละ
4-5 ปีแต่ว่าดินแข็งนะครับ พยุงจะสู้ดินเหนียวได้ไม่ได้ระดับหนึ่งแต่จะสู้ประดู่ไม่ได้ ประดู่จะสู้ดินเหนียวได้ดีนะครับ ดินเหนียวแข็งเนี่ยประดู่ สู้ได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะฝากไว้แค่นี้นะครับคุณพ่อมีอะไรจะบอกกับ คนปลูกต้นไม้ไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวจะพัฒนาปลูกไปเรื่อยๆลงมือทำคือคำตอบนะครับ
ลงมือทำคือคำตอบนะครับโอเคครับ
ครับ
ฝากไว้แค่นี้ครับกับคุณพ่อสมรกาแดงนะครับสวัสดีครับสวนป่าคันนาบีดอนบรรดาสร้าง